Mission World News Report.
วันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายบนโลก แต่นี่คือข่าวที่คุณต้องรู้ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission World News Report ประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2020 นะครับ วันนี้คุณอยู่กับนนท์ครับชนนท์ EMD ครับ วันนี้เป็นวันแรกของเดือนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะครับ แล้วก็เป็นวันที่เริ่มการผ่อนปลนระยะที่ 5 เป็นวันแรกด้วยนะครับ ก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเหมือนเดิมนะครับ เราอัปเดตตัวเลขกันก่อนครับ เริ่มที่ตัวเลขรอบโลกนะครับจอห์นฮอปกินส์รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อตอนนี้นะครับ อัปเดตตอน 9:30 นนะครับ อยู่ที่ 10,450,628 คนนะครับ ตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับ อยู่ที่ 510,632 คน แล้วก็ตัวเลขผู้ที่รักษาหายแล้วนะครับ อยู่ที่ 5,336,996 คนนะครับ ส่วนตัวเลขในไทยวันนี้นะครับ ทางด้านสบครายงานพบผู้ติดเชื้อสะสมเพิ่มเติมนะครับ 2 คนนะครับ ขออภัยแล้วก็สะสมเนี่ย 3,173 คนนะครับ ผู้เสียชีวิตยังคงอยู่ที่ 58 คนนะครับ แล้วก็ผู้ที่รักษาหายแล้ววันนี้หายเพิ่ม 3 คน เท่ากับว่ามี 56 คนที่กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ทางด้านสบคยังคงเตือนเหมือนเดิมนะครับ ว่าให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังแม้ว่าจะปลดล็อกในเฟสที่ 5 แล้วนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับก็คือ WHO ครับที่ออกมาประกาศนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยยังไม่ใช่จุดสูงสุดของการระบาดนะครับ เพราะฉะนั้น Don't let your guard down นะครับ อย่าเพิ่ง วางใจว่ามันจบแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะดูดีขึ้นนะครับ ข่าววันนี้มีทั้งหมด 4 เรื่องหลักๆนะครับ เรื่องแรกเนี่ยเป็นสรุปสถานการณ์ล่าสุดของฮ่องกงนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วนะครับ เรื่องที่2นะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์จีนครับที่ค้นพบไวรัสไข้หวัดหมูอันนึงที่มีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นการระบาดใหญ่ในอนาคตอันที่ 3 เรื่องของอินเดียครับที่ได้สั่งแบนแอปพลิเคชันจากจีนนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับเป็นทางนิวซีแลนด์ที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม APEC ในปีนี้นะครับ เราไปที่เรื่องแรกกันก่อนครับ เรื่องแรกนะครับคือเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างจีนฮ่องกงนะครับ คืออย่างนี้ครับ เมื่อวานนี้เนี่ยคณะกรรมการถาวรของสภาประชาชนจีนนะครับทั้งหมด 162 คนเนี่ยได้มีการลงมตินะครับผ่านร่างกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติในฮ่องกงนะครับ ซึ่ง ตัวกฎหมายอันนี้เนี่ยจะมีผลบังคับใช้แล้วนะครับในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ก็คือวันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับ การประชุมอันนี้เนี่ยมีมา 3 วันติดกันนะครับ ตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันอังคารนะครับ แล้วก็ในวันอังคารเนี่ยหลังจากประชุมเพียง 15 นาทีก็มีการลงมติแล้วตัวร่างกฎหมายดังกล่าวก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวในรายละเอียดกฎหมายเนี่ยอย่างที่เคยเล่าให้ฟังครับ มันก็จะมีการลงโทษเกี่ยวกับผู้ที่เข้าข่ายการสนับสนุนการแบ่งแยกดินแดน การกระทำที่กระทบต่อความมั่นคงของจีน ซึ่ง โทษสูงสุดเนี่ยคือจำคุกตลอดชีวิตนะครับไม่ใช่ประหารชีวิตแต่เป็นจำคุกตลอดชีวิตจากเดิมเนี่ยรู้สึกว่าโทษสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่10ปีนะครับประเด็นคือไอ้ตัวกฎหมายอันนี้เนี่ยมันไม่ได้ผ่านการพิจารณาในสภานิติบัญญัติของฮ่องกงก็เลยทำให้เกิดการวิจารณ์ว่ามันโปร่งใสหรือเปล่าสำหรับตัวกฎหมายดังกล่าวอันนี้นะครับและที่สำคัญคือมันมีการบังคับใช้ในวันที่1กรกฎาคมซึ่งวันที่1กรกฎาคมเป็นวันครบรอบ23ปีของการส่งมอบดินแดนฮ่องกงจากสหราชอาณาจักรให้กับจีนด้วยมันก็พอดีกันนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เคยมีข่าวนะครับว่า ตัวกฎหมายความมั่นคงนี้เนี่ยจะทำให้จีนเนี่ยสามารถที่จะตั้งสำนักงานความมั่นคงในฮ่องกงด้วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยที่มีการสภามีการโหวตเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับทางด้านสีจิ้นผิงก็จะมีการลงนามต่อเพื่อที่จะบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวให้เรียบร้อยนะครับและขั้นตอนสุดท้ายก็คือการบันทึกลงไปเหมือนกับเป็นราชกิจจานุเบกษานะครับหรือว่าในภาษาอังกฤษคือคำว่า Gazette นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยทางแคลรี่แลมนะครับเขาช่วงต้นวันเนี่ยตอนที่สภายังประชุมกันอยู่นะครับเขายังปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาบอกว่าถ้าจะพูดอะไรเกี่ยวกับตัวกฎหมายเนี่ยคงยังไม่เหมาะสมเท่าไหร่นักเพราะว่าสภายังประชุมกันอยู่นะครับแต่ในช่วงเย็นเนี่ยก็ออกมากล่าวอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่กฎหมายมีการ เตรียมที่จะบังคับใช้แล้วว่าโอเคหลังจากนี้เนี่ยจะมีการบังคับใช้ตัวกฎหมายอันนี้ตัวรายละเอียดเนี่ยจะออกมาทีหลังซึ่งตอนนี้ตัวรายละเอียดทั้งหมดออกมาแล้วนะครับ แคลรี่แลมกล่าวถึงเรื่องของการคว่ำบาตรที่มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่า sanction will not scare us การคว่ำบาตรนี้เนี่ยจะไม่ทำให้เรากลัวนะครับ We are fully prepared and I believe China will also take countermeasures when needed. เราเตรียมพร้อมมาอย่างดีมากๆและฉันก็เชื่อว่าจีนเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะตอบโต้เหมือนกันถ้าหากว่าจำเป็นนะครับเธอมองว่ากฎหมายตัวนี้เนี่ยจะมาเติมเต็มตัว gaping hole เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงแห่งชาติในฮ่องกงนะครับทีนี้หลังจากนั้นไม่นานครับหลังจากที่มีการผ่านตัวร่างกฎหมายอันนี้เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะสีจิ้นผิงจะทำการลงนามซะอีกนะครับโจชัวหว่องครับนักเคลื่อนไหวชาวฮ่องกงนะครับแล้วก็แกนนำของพรรคนะครับที่มีนาธานลอแอกเนสโจนะครับที่มีชื่อเสียงทั้งหลายนะครับได้ประกาศลาออกจากพรรคของตัวเองก็คือเดโมซิสโตทันทีนะครับซึ่งยังไม่มีใครรู้ว่า เหตุผลที่ลาออกเนี่ยคืออะไรยังไม่มีการออกมาบอกนะครับแต่ว่ายังคงประกาศว่าจะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อไปนะครับก่อนหน้านี้โจชัวหว่องเคยออกมาพูดนะครับว่าตัวกฎหมายความมั่นคงอันนี้เนี่ยดูเหมือนมันจะเล่นงานตัวเขาเองโดยตรงนะครับประเด็นคือมันจะไม่จบแค่เขาจำคุกเท่านั้นแต่นี่คือการสิ้นสุดของอนาคตฮ่องกงนะครับทีนี้ตัวเขาเองก็ออกมาทวีตนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมที่จะเข้าสู่ยุคมืดของการปกครองโดยจีนนะครับ ไม่ใช่แค่ทางโจชัวหว่องเท่านั้นที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับเราไปดู ประชาคมโลกที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้บ้างแน่นอนว่าประเด็นอันหนึ่งก็คือทางด้านของคุณไช่อิงเหวินครับประธานาธิบดีของไต้หวัน เขาได้มีการทวีตออกมาหลังจากที่ตัวกฎหมายเนี่ยได้มีการผ่านร่างนะครับจากสภานะครับเขาก็ทวีตออกมาบอกว่าไต้หวันเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนผู้ชุมนุมในฮ่องกงเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพนะครับแล้วก็มีการโพสต์ทวีตลงมาแล้วก็มีแนบรูปพร้อมลงชื่อของตัวเธอเองนะครับซึ่งก็แสดงให้เห็นเลยว่ามีความขัดแย้งกันอย่างแน่นอนนะครับกับทางจีนแผ่นดินใหญ่นะครับทีนี้ ไปดูที่สหรัฐบ้างที่สหรัฐนะครับตอนนี้เนี่ยครบรอบ1เดือนพอดีหลังจากตอนที่ไมค์พอมเปโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยตอนนั้นเขาได้ออกมาบอกกับสภาคองเกรสนะครับว่า สหรัฐเตรียมที่จะระงับสถานะพิเศษตัว Special Status ของฮ่องกงนะครับซึ่งล่าสุดทางกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงการพาณิชย์ได้เริ่มกระบวนการนี้แล้วในวันอังคารที่ผ่านมานะครับโดยเริ่มการ แบนการส่งออกอาวุธไปยังฮ่องกงมีการระงับการขอไลเซนส์อนุญาตการส่งออกมีการเพิ่มข้อจำกัดในการนำเข้าเทคโนโลยีกลาโหมที่เป็นแบบ dual use คำว่า dual use เนี่ยมันคือเทคโนโลยีที่ใช้ได้2ทางทั้งในเชิงพาณิชย์และก็เชิงของทางทหารนะครับ จากเดิมเนี่ยสามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีใบอนุญาตซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องมีใบอนุญาตต้องมีการขออะไรที่มีขั้นตอนรายละเอียดมากขึ้นนะครับซึ่งคาดว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีบทลงโทษอื่นๆตามมาอีกแน่นอนสำหรับสหรัฐนะครับไมค์ปอมเปโอเนี่ยเขากล่าวว่า We cannot risk these items falling into the hands of the People Liberation Armies whose primary purpose is to uphold the dictatorship of the Chinese Communist Party by any means necessary นะครับพูดง่ายๆก็คือเราไม่สามารถมั่นใจได้อีกแล้วว่าการส่งออกสินค้าประเภทนี้ที่เป็นสินค้าทางการทหารทางการกลาโหมเนี่ยไปยังฮ่องกงเนี่ยมันจะไม่ถูกส่งต่อไปถึงมือจีนซึ่งมันอาจจะมีปัญหาต่อความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐในอนาคตนะครับนนท์อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ Special Status ของสหรัฐให้ฟังนิดหนึ่งตัวอันนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของสิทธิพิเศษในการส่งออกภาษีที่ต่ำกว่าแล้วก็กฎระเบียบเกี่ยวกับการอพยพอะไรต่างๆแรงงานต่างๆนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ส่งผลให้ทางฮ่องกงเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางทางการเงินของโลกนะครับเป็น financial hub นะครับ ทีนี้ ประเด็นก็คือเรื่องของผู้ชุมนุมครับผู้ชุมนุมนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอันนี้ในฮ่องกงนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเคยออกมาปฏิเสธแล้วหลังจากที่ผู้ชุมนุมมีการทำเรื่องร้องขอว่าวันที่1วันครบรอบ23ปีอันนี้เนี่ยจะขอออกมาชุมนุมนะครับ ก็ทางตำรวจก็ออกมาปฏิเสธที่จะไม่ให้มีการชุมนุมในครั้งนี้นะครับทีนี้ทางแกนนำก็เลยออกมาบอกครับว่าพวกเขาเนี่ยเตรียมที่จะเมินเฉยต่อกันเรื่องนี้แล้วก็ปฏิเสธที่จะทำตามแล้วก็จะออกมาชุมนุมกันอยู่ดีนะครับแม้ว่าจะมีความเสี่ยงที่จะโดนจับก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คาดว่าจะมีอย่างน้อย 4,000 คนนะครับที่มาสแตนบายเพื่อควบคุมสถานการณ์นะครับทีนี้มันเคยมีตัวเลขของการประมาณการมาครับว่าในแต่ละปีเนี่ยในวันที่1กรกฎาคมเนี่ยที่เป็นวันครบรอบอันนี้เนี่ยนะครับเขาก็มีการประมาณการมาอยู่แล้วว่าทางตำรวจก็ประมาณว่าจะมีคนออกมาชุมนุมกี่คน ทางผู้ชุมนุมก็มีการประมาณ organize ฝ่ายผู้จัดนะครับก็มีการประมาณว่าจะออกมากี่คน อย่างในปี 2019 เนี่ยเขาประมาณการกันว่าผู้จัดคิดว่าน่าจะออกมาประมาณ 500,000 เกือบ 600,000 คนนะครับแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าจะออกมาประมาณ 200,000 ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ เจ้าหน้าที่ตำรวจจะประเมินตัวเลขต่ำกว่าที่ทางผู้จัดเนี่ยประเมินไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งสาเหตุที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่อนุญาตให้มีการชุมนุมเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งเลยคือเรื่องของสถานการณ์ในตอนนี้ โควิด -19 มันมีการระบาดอยู่ ถ้ามีการชุมนุมมีคนออกมาจำนวนเยอะมากๆ มันก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดการ outbreak เกิดขึ้นก็ได้นะครับ ทีนี้ ไม่ใช่แค่ทาง สหรัฐเท่านั้น หรือว่าทางไต้หวันเท่านั้นนะครับที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ มันยังมีอีกครับ อังกฤษครับบอริสจอนสันนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ออกมากล่าวแสดงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายดังกล่าวด้วยนะครับว่าเขา deeply concerned ก็คือแบบมีความกังวลมากๆนะครับแล้วก็จะจับตามองเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ส่วนโดมินิกแรปครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับได้ระบุไว้ในอีเมลในวันอังคารนะครับว่าการผ่านกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับดังกล่าวเนี่ยถือเป็นขั้นตอนที่ร้ายแรงมาก โดยเขาใช้คำว่า grave step นะครับคริสแพทเทนครับคริสแพทเทนเนี่ยเป็นผู้ว่าการรัฐคนสุดท้ายนะครับเป็น governor ฮ่องกง governor คนสุดท้ายนะครับที่ดำรงตำแหน่งในปี 1992 ถึงปี 1997 ได้ออกมากล่าวว่ากฎหมายอันนี้เนี่ยเป็นจุดจบของตัวระบบ 1 ประเทศ 2 ระบบนะครับทางญี่ปุ่นเองก็ออกมาบอกว่ากฎหมายนี้เนี่ยแบบ regrettable คือน่าสลดใจมากๆนอกจากนี้ไต้หวันเมื่อกี้ลืมบอกนะครับไต้หวันเองก็ออกมาเตือนประชาชนนะครับว่ามีความเสี่ยงนะครับถ้าหากว่าคุณเดินทางไปฮ่องกงอาจจะเจอประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายความมั่นคงก็ได้ก็มีความเสี่ยงนะครับทีนี้ไอ้ตัวกฎหมายนี้เนี่ยก็หลังจากนั้นก็มีการตีพิมพ์ออกมาเป็นแบบบันทึกออกมาเป็น article ออกมานะครับมี 66 article 10 กว่าหน้าถ้านนจำไม่ผิด 18 หน้านะครับรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าจะเป็นตัวที่น่าติดตามที่สุดในสัปดาห์นี้เพราะว่าอาจจะเกิดการประท้วงอย่างรุนแรงขึ้นมาก็ได้แล้วมันจะเป็นยังไงต่อตอนนี้สถานการณ์เนี่ยไม่มีทางรู้เลยสหรัฐจะเริ่มมีการ sanction เพิ่มเติมอีกเมื่อไหร่ก็ยังไม่มีใครรู้นะครับแต่ว่าคาดว่ามีอย่างแน่นอนเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับว่าตัวเขาเนี่ยเตรียมที่จะมีการปรับตัว sanction ทางทีมบริหารของทรัมป์เนี่ยเตรียมที่จะมีการเพิ่มมาตรการต่างๆเกี่ยวกับทางฮ่องกงอย่างแน่นอนนะครับ เราไปที่เรื่องที่2กันครับเรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับไข้หวัดอันนึงที่มีการพบใหม่ในจีนครับปีนี้ไม่ได้มีแค่โควิด -19 นะครับ มันมีงานวิจัยอันนึงนะครับที่นักวิจัยชาวจีนเนี่ยเขาได้มีการตีพิมพ์ลงในวารสารวิทยาศาสตร์ Proceedings of the National Academy of Science นะครับหรือว่า PNAS นะครับตัวงานวิจัยอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาตีพิมพ์มาเป็นเรื่องเกี่ยวกับไข้หวัดหมูนะครับซึ่งมีแนวโน้มว่าอาจจะก่อให้เกิดการระบาดหรือว่าเป็น pandemic ในอนาคตได้ชื่อสายพันธุ์ของมันเนี่ยคือ G4EA H1N1 นะครับ ซึ่งมันก็มาจากสายพันธุ์ H1N1 ที่เคยระบาดใน 2009 นะครับงานวิจัยอันนี้เนี่ยเขาเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี 2011 ถึงปี 2018 นะครับ เก็บจากตัวอย่างหมู 30,000 ตัวในโรงเชือด 10 แห่งในจีนนะครับและพบว่ามีไวรัส ที่เป็นไวรัสสายพันธุ์ไข้หวัดหมูเนี่ยนะครับถึง 179 สายพันธุ์นะครับนอกจากนี้เขายังพบอีกว่าตัว G4 เนี่ยมีโอกาสติดต่อสูงมากมีการกระจายในเซลล์มนุษย์สูงมากๆด้วยนะครับและที่สำคัญคือเมื่อทำการทดสอบภูมิคุ้มกันของมนุษย์แล้วเนี่ยพบว่าไอ้ตัวไข้หวัดตามฤดูกาลที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันไวรัส G4 ได้นั่นหมายความว่าก็เหมือนกับโควิด -19 นั่นแหละก็คือคนยังไม่ได้มีภูมิคุ้มกันในตัวไวรัสชนิดนี้นะครับและเขาก็พบว่า1ใน10ของคนที่ทำงานเกี่ยวกับหมูได้ติดเชื้ออันนี้ไปแล้วด้วยนะครับสำหรับคนงานนะครับจากการทดสอบ Antibody Blood Test และมีแนวโน้มว่า 4.4% ของประชากรจีนเองเนี่ยก็ได้ติดเชื้อไปแล้วเช่นเดียวกันแต่ข้อกังวลใหญ่ของนักวิทยาศาสตร์ในที่วิจัยอันนี้เนี่ยครับคืออันนี้ครับคือตอนนี้โอเคมันมีหลักฐานแล้วว่ามันสามารถแพร่จากสัตว์สู่คนก็คือจากหมูสู่คนได้แต่มันยังไม่มีหลักฐานว่ามันสามารถแพร่จากคนสู่คนได้หรือไม่นะครับซึ่งถ้าหากว่า ไวรัสเนี่ยมันมีการกลายพันธุ์ซึ่งไวรัสมีการกลายพันธุ์อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอาจจะไม่ได้กลายพันธุ์เยอะมากแต่มันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วมันก็ อาจจะทำให้ในอนาคตเนี่ยมีโอกาสสูงเหมือนกันที่ตัวไวรัสมันจะกลายพันธุ์และเกิดการระบาดขึ้นในคนนะครับทางทีมวิจัยเนี่ยก็เลยได้มีการเรียกร้องออกมาให้คุณต้องมอนิเตอร์สถานการณ์แล้วโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับหมูไม่ว่าจะในโรงเชือดในฟาร์มหรืออะไรก็ตามเนี่ยต้องติดตามกลุ่มนี้อย่างใกล้ชิดแล้วว่ามันอาจจะเป็นปัญหาที่ดูไม่ได้ด่วนมากนักแต่ทางทีมวิจัยบอกว่าเราไม่ควรจะมองข้ามปัญหานี้เด็ดขาดนะครับอันนี้ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่อาจจะยังไม่ใช่เรื่องใหญ่มากแต่ก็น่ากังวลเหมือนกันเพราะถ้าหากว่ามันมีการระบาดอันนี้เกิดขึ้นมาจริงๆและถ้าโควิด -19 ยังไม่จบเนี่ยสถานการณ์มันจะยิ่งแย่ลงไปอีกนะครับสำหรับเรื่องของโรคระบาด ไปที่เรื่องที่3กันครับเรื่องที่3นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับทาง อินเดียครับคือที่อินเดียเนี่ยอย่างที่นนท์เคยเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเขตแดนกับจีนอยู่ใช่ไหมครับที่บริเวณเทือกเขาหิมาลัยในภูมิภาคลาดักส์นะครับตอนนั้นเนี่ยก็มีการส่งทหารอะไรไปแต่ด้วยตัวข้อตกลงที่มีการตกลงกันไว้ในปี 1996 เนี่ยทำให้ตอนนั้นเนี่ยไม่มีการใช้อาวุธเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นปืนหรือเป็นระเบิดก็ตามในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ ปัญหาที่เขาทะเลาะกันเนี่ยก็คือเป็นปัญหาเขตแดนที่มีชายแดนติดกันประมาณ 3,400 กิโลเมตรนะครับแล้วก็มีการส่งตัวครูทางจีนก็มีการส่งตัวครูที่เป็นสอนศิลปะป้องกันตัวไปด้วยนะครับเพื่อที่จะไปฝึกทหารตรงนั้นนะครับแล้วก็ให้สามารถที่จะโอเคต่อสู้ได้ดีขึ้นเพื่อจัดการกับความขัดแย้งตรงนั้นนะครับทีนี้ประเด็นมันมีอีกอันหนึ่งเกิดขึ้นมาในช่วงเวลาเดียวกันซึ่งไม่ทราบว่ามันเป็นประเด็นเดียวกันหรือเปล่านะครับสำหรับ เรื่องนี้คือทางการของอินเดียเนี่ยรัฐบาลของอินเดียเนี่ยนะครับ ได้มีการสั่งแบนนะครับแอปพลิเคชันในโทรศัพท์นะครับซึ่งเป็นแอปของจีนนะครับ จำนวน60แอปนะครับซึ่งไอ้ทั้ง59แอปครับ รวม TikTok ด้วยนะครับซึ่ง TikTok ของ ByteDance เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมมากๆในอินเดียนะครับ 30% ของผู้ใช้ TikTok เนี่ยอยู่ในอินเดีย ในอินเดียเนี่ยมีคนใช้อินเทอร์เน็ตประมาณ500ล้านคนนะครับซึ่ง200ล้านคนเนี่ยใช้ TikTok นะครับแล้วก็มีอย่างน้อย120ล้าน Account ด้วยนะครับคือคนใช้ TikTok เยอะมากในอินเดียเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆนะครับไม่ได้มีแค่แอป TikTok เท่านั้นนะครับที่ถูกแบนยังมี WeChat ที่เป็นแอปพลิเคชันแชทของทางจีนมี Weibo ซึ่งเหมือนกับ Twitter ของจีนนะครับและหลายๆแอปเองก็ได้รับความนิยมมากๆในจีนนะครับการแบนครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่มีการห้ามดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็มีการเกิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งซึ่งประเด็นที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เรื่องนี้เนี่ยแดงขึ้นมาเนี่ยมันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลเป็น privacy นิดนึงนะครับตอนก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเรื่องของตอน iOS 14 ออกมาใหม่ๆนะครับเขามีการพบข้อมูลอันนึงที่บอกว่าทางแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยมีการเก็บข้อมูลบางอย่าง ที่เป็นข้อมูลแบบ Copy เรา Copy ลิงก์อะไรไว้ Copy ข้อความอะไรไว้เนี่ยแอป TikTok เหมือนแอบอ่านข้อมูลอันนั้นอยู่นะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทาง iOS 14 ที่ออกมาเนี่ยเขาก็มีการตรวจสอบไอ้พวกนี้อยู่มันก็ต้องถามผู้ใช้ก่อนว่าอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลนี้ได้ไหมซึ่งมันก็ทำให้เรารู้ว่าแอป TikTok เนี่ยแอบเก็บข้อมูลอันนี้แต่หลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าที่จะมีการอัปเดตแอปแล้วก็ไม่ได้เก็บข้อมูลอันนี้ไปแล้วนะครับซึ่งมันก็เป็นประเด็นที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของ privacy นะครับทำให้อินเดียเนี่ยออกมาแบนอันนี้แต่ว่ามันอยู่ในสถานการณ์ช่วงเดียวกันกับตอนที่มีปัญหาเรื่องของเขตแดนพอดีก็ทำให้เรื่องนี้เนี่ยถูกมองว่ามีความเชื่อมโยงกันอยู่นะครับ ไปที่เรื่องสุดท้ายครับเรื่องสุดท้ายนะครับการประชุม APEC นะครับหรือว่าการประชุมเอเชียการประชุมความร่วมมือเอเชียแปซิฟิกนะครับที่มีประเทศค่อนข้างเยอะมากๆที่เป็นสมาชิกอยู่นะครับไทยเองก็เป็นหนึ่งในสมาชิกด้วยเหมือนกันนะครับการประชุมอันนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยนะครับเขาก็จะจัดตามปกติเลยก็คือให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของทุกประเทศเนี่ยก็มารวมกันแล้วก็ประชุมร่วมกันนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์ของโควิด -19 ในตอนนี้เนี่ยทำให้ไม่สามารถจัดการประชุมแบบนั้นได้ก็เลยส่งผลให้เขาเนี่ยต้องมีการจัดการประชุมแบบใหม่ก็คือเป็นแบบ virtual นะครับที่มีการประชุมแบบเป็น video conferencing โดยการประชุมอันนี้เนี่ยคาดว่าจะจัดในปี 2021 นะครับในช่วงปลายปีนะครับแต่ว่าตัวรายละเอียดเนี่ยยังไม่ได้มีออกมานะครับแต่ว่าทางนิวซีแลนด์เนี่ยจะเป็นเจ้าภาพในการจัดนะครับซึ่งก็จะถือว่าเป็นการประชุมครั้งใหญ่ที่มีหลายประเทศมากๆเข้าร่วมแล้วก็เป็นการประชุมในสเกลที่ใหญ่มากๆและก็ที่สำคัญคือเป็นแบบ video conferencing ด้วยเป็นแบบ new normal อย่างแท้จริงนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้ามีตัวข้อมูลอัปเดตอะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าทางรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของทางนิวซีแลนด์เนี่ยนะครับเขาก็ออกมาบอกว่าคือเขาก็ไม่สามารถจริงๆที่จะจัดการประชุมขึ้นที่นิวซีแลนด์ได้เพราะว่ามันก็มีหลายเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเข้ามาในนิวซีแลนด์แล้ว ห้ามต้องไม่มีการควอรันทีนเกิดขึ้นก็มีความเสี่ยงที่จะ ทำให้เกิดการติดเชื้อเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกที่จะจัดการประชุมแบบเป็น virtual ดีกว่านะครับ นี่คือทั้งหมดของ Mission World News Report ในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Mission World News Report.